สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Super Spreading วันนี้เราจะพาทุกท่านมาเล่นเกมกับ Eventpass เป็นเกมที่ทายนิสัยจากนิ้วก้อย คุณมีนิ้วก้อยแบบใดเอ่ย มีทั้งหมด 3 แบบนะคะ คือ 1. นิ้วก้อยพอดีกับเส้นข้อต่อบนสุดของนิ้วนาง 2. นิ้วก้อยสั้นกว่าเส้นข้อต่อบนสุดของนิ้วนาง และ 3. นิ้วก้อยยาวกว่าเส้นข้อต่อบนสุดของนิ้วนาง มาเริ่มกันที่แบบที่ 1 นะคะ ถ้านิ้วก้อยของคุณพอดีกับเส้นข้อต่อบนสุดของนิ้วนาง ด้านมืดในตัวคุณ คุณเป็นคนที่มีบุคลิกลึกลับ ชอบปกปิดความรู้สึกของตัวเองไม่ให้คนอื่นเห็นด้านอ่อนแอ ทั้งที่ในใจคุณนั้นเต็มไปด้วยความกังวล คุณอายที่จะต้องให้คนอื่นรับรู้ด้านอ่อนแอของคุณ หลายครั้งที่คุณพยายามหลบซ่อนความรู้สึกจริงๆไว้คนเดียว คุณเป็นพวกที่เวลามีเรื่องเครียดจะไม่ชอบเล่าหรือสาธยายให้ใคร ฟัง เพราะว่าไว้ใจคนอื่นได้ยาก ด้านสว่างในตัวคุณ คุณเข้าสังคมได้ดี ชอบเฮฮาปาร์ตี้ เพื่อนฝูงเยอะ รับบทเป็นนัก entertain ในกลุ่ม หลายคนเลยมักชื่นชอบเวลาอยู่ใกล้กับคุณ เพราะว่าคุณมักจะสร้างเสียงหัวเราะให้กับเพื่อนๆได้เสมอ หลายคนมองว่าคุณเป็นคนที่ไม่คิดมาก ดูชิลและเข้ากับคนอื่นได้ง่าย แบบที่ 2 นิ้วก้อยคุณสั้นกว่าเส้นข้อต่อบนสุดของนิ้วนาง มาดูกันที่ด้านมืดของคุณนะคะ คุณเป็นคนชอบคิดมากกับทุกเรื่อง ขี้กังวลและชอบน้อยใจกับเรื่องเล็กๆน้อยๆ มีนิสัยดื้อเงียบ ชอบเป็นฝ่ายออกคำสั่งให้คนอื่นทำตามที่ตัวเองคิด ชอบจัดแจง ชอบคาดหวังให้คนอื่นทำตามใจตัวเอง ใครที่ทำตามคุณ คุณจะพออกพอใจเป็นพิเศษ รู้สึกว่าได้กลายเป็นคนที่สำคัญของคนคนนั้นทันที มีนิสัยหลงตัวเองอยู่พอตัว ด้านสว่างในตัวคุณ คุณเป็นคนที่ take care คนอื่นเก่งมาก ใส่ใจทุกรายละเอียด มองเห็นในสิ่งที่คนอื่นไม่ให้ความสนใจ ชอบทำให้คนอื่นหัวเราะ เป็นผู้ให้ความบันเทิงกับเพื่อนฝูง รักเพื่อนมาก และมีนิสัยชอบช่วยเหลือคนอื่น มาดูกันที่แบบที่ 3 นะคะ ถ้านิ้วก้อยของคุณยาวกว่าเส้นข้อต่อบนสุดของนิ้วนาง ด้านมืดในตัวคุณคือคุณเป็นคนที่แสดงอารมณ์ไม่ค่อยเก่ง สุขทุกข์แค่ไหนก็จะนิ่งเงียบจนคนอื่นรู้สึกว่าคุณดูลึกลับเข้าถึงยาก มีความร้ายลึกอยู่พอตัวแต่ไม่แสดงออกชัดเจน บุคลิกข้างนอกดูใสๆแต่ข้างในใจคือมีคราบแม่มดอยู่นะ ด้านสว่างในตัวคุณคือลึกๆแล้วคุณเป็นคนมีน้ำใจชอบแบ่งปันช่วยเหลือคนอื่นเสมอ บุคลิกดูไม่เป็นพิษเป็นภัยกับใครดูจริงใจและคบได้ด้วยง่าย เข้าถึงง่ายไม่ยิง อยู่ในกลุ่มเพื่อนคุณมักจะเป็นฝ่ายไกล่เกลี่ยและเป็นตัวกลางให้กับเพื่อนเสมอ ทั้งยังเป็นคนที่มีความคิดและความอ่านดีด้วย ก็จบกันไปแล้วกับการทายนิสัยจากความยาวของนิ้วก้อย เกมดีๆจาก Eventpass ที่มีให้เราเล่นอยู่ร่ำไปเรื่อยๆนะคะ วันนี้ยังไงขอลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ